Saṅghaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo
pāhuneyyo
dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. เราลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชา พระพุทธองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งปวง มหาเทพ มหาเทวี องค์เทพทุกท่าน พระโพธิสัตว์ทุกองค์ เทวดาทั้งหลาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกๆ องค์ บัดนี้เราลูกหลานมาทำบุญตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชาปุณณมี เพื่อสืบทอดพระศาสนา เจริญบุญกุศลในธรรม ดำรงคุณงามความดี ทนุบำรุงพระศาสนา ส่งเสริมคนทำดีสืบพระศาสนา ส่งเสริมตนเองทำดี เจริญธรรม ปฏิบัติธรรมะตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และเผยแผ่ธรรมะ ด้วยบุญกุศลนี้ ขอให้เราลูกหลานแคล้วคลาดปลอดภัย มงคล อยู่ดีสันติสุขด้วยเทอญ
สาธุ ธุ สาธุ สาธุ
ไม่ดีเราต้อง แล้วเปลี่ยนแปลงให้เป็นนิสัยที่ดี เพื่อแก้มลทิน ล้างอาถรรพ์ ชีวิตก็จะสันติสุข มีความสุข เข้าใจไหม เรียบร้อย
การทำบุญตักบาตรก็จะมีด้วยกันสามขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ตั้งฐานจิตก่อนใส่บาตร ขั้นตอนที่ 2 การตั้งฐานจิตระหว่างตักบาตร ขั้นตอนที่ 3 หลังจากที่ตักบาตรแล้ว ก็มาดูขั้นตอนที่ 1 เราตั้งฐานจิตก่อนใส่บาตร ให้ถือสิ่งของที่จะใส่บาตร ยกขึ้นทูลหัว แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ทำบุญตักบาตร พระที่อยู่ต่อหน้าข้าพเจ้านี้ เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา 1 เพื่อตั้งใจสืบทอดพระศาสนา เจริญบุญกุศลในธรรม จรรโลงคุณงามความดี 2 ทำนุบำรุงพระศาสนา 3 ส่งเสริมคนทำดีสืบพระศาสนา 4 ส่งเสริมตนเองทำดี 5 เจริญธรรม ปฏิบัติธรรมะตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า 6 เผยแผ่ธรรมะ ทั้งหกข้อนี้เป็นปณิธานของเรา เป็นเจตนารมณ์ของเรา เป็นเป้าหมายของเราในการที่เราทำบุญตักบาตรนี้ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ระหว่างตักบาตร จิตของเราจะต้องสำรวม ไม่วอกแวก ไม่คิดเรื่องอื่น ให้จิตของเราอยู่กับปัจจุบัน ต่อไปขั้นตอนที่ 3 หลังจากที่เราตักบาตรแล้ว เราก็ ถ้าจะส่งกุศลควรที่จะกรวดน้ำ การกรวดน้ำส่งกุศลนี้มีทั้งแบบส่งกุศลแบบเจาะจง แล้วก็ส่งกุศลแบบทั่วๆ ไป กรณีที่ 1 เรากรวดน้ำส่งกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เราก็จะกล่าวว่า บัดนี้ขออัญเชิญพระแม่ธรณี โปรดเสด็จมาเป็นสักขีพยานในการส่งกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร บัดนี้ลูกขอสำนึกผิด ยอมรับผิดที่ได้ล่วงเกินต่อเจ้ากรรมนายเวร ลูกขอขมา และขอส่งกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ถ้าเรารู้จักชื่อกรรมก็บอกไป อย่างเช่น กรรมโลภะ กรรมโทสะ กรรมโมหะ กรรมราคะ กรรมอกตัญญู กรรมโกหกหลอกลวง กรรมลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นต้น เราก็กล่าวไป แล้วก็พูดว่า ขอเจ้ากรรมนายเวรได้โปรดมารับกุศล โปรดเมตตาเอ็นดู เห็นอกเห็นใจ อภัยให้กัน และขอได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุ ส่วนการส่งกุศลกรณีที่ 2 ก็คือส่งกุศลให้ทั่วๆ ไปนะ ถ้าส่งกุศลไม่เจาะจง เราก็ควรแผ่กุศลทั้ง 5 ข้อ ดังนี้นะ บัดนี้ขออัญเชิญบารมีพระแม่ธรณี โปรดเสด็จมาเป็นสักขีพยาน ในการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลดังนี้ 1. ขอส่งกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังเสวยวิบากกรรม ณ ปัจจุบันนี้ 2. ขอส่งกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจะมาเสวยวิบากกรรม 3. ขอส่งกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั่วๆ ไป 4. ขออุทิศกุศลถวายแด่เทวดา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณที่ปกปักคุ้มครองดูแลรักษาลูก 5. ขอเก็บกุศลไว้เป็นส่วนหนึ่ง ไว้เป็นเสบียงให้กับตนเอง บัดนี้ลูกขอสำนึกผิด ยอมรับผิดที่ได้ล่วงเกินต่อเจ้ากรรมนายเวร ลูกขอขมา และจะหมั่นทำบุญสร้างกุศล ด้วยการเจริญพรหมวิหารสี่ เจริญพลังธรณีวิหารห้า อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ด้วยจิตสำนึกนี้ ขอเจ้ากรรมนายเวรได้โปรดมารับกุศล โปรดเมตตาเอ็นดู เห็นอกเห็นใจ อภัยให้กัน และขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ลูกด้วยเทอญ สาธุ ต่อไปก็จะมีขั้นตอนที่ 4 เนาะ อธิษฐานขออานิสงส์ บางครั้งเราก็จะขอพรอะไรต่างๆ ก็อธิษฐานขอให้บังเกิดอานิสงส์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าบุคคลคนนั้นจะอธิษฐานขอหรือไม่ขอก็สุดแล้วแต่เจตนา ถ้าหากว่าขอก็จะพูดว่า ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลนี้ ขอให้ลูกมีสติปัญญา แก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ สำเร็จ มีดวงตาเห็นธรรม มีคุณธรรมที่ดี ความคิดดี จิตวิญญาณดี แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นสิริมงคล สืบต่ออายุ สืบต่อชะตา หนุนเสริมดวงชะตา พลิกจากร้ายกลับกลายเป็นดี แก้เหตุวิบากกรรม โชคลาภมั่งมี อายุมั่นขวัญยืน วาสนาเสริมส่ง สุขภาพแข็งแรง ค้าขายดี สุขสันติ สุขสันติ สันติสุขด้วยเทอญ สาธุ คำขอ ขอพร ขอให้เกิดอานิสงส์นี้ก็สุดแล้วแต่ จะยาวจะสั้นก็สุดแล้วแต่เลือกเอาเองนะ เราไหว้พระพุทธเจ้าทำไม เราไหว้พระพุทธเจ้าก็เพราะว่าเรากตัญญู สำนึกบุญคุณของท่าน รู้พระคุณของพระพุทธเจ้า ทุกวันนี้เราไหว้ท่าน ทำให้เราอยู่ดี มีความปลอดภัย เราตื่นขึ้นมาได้ เพราะพระพุทธเจ้าสั่งสอนไว้ ผู้คนเมตตาต่อเราก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าได้สั่งสอนไว้ เราไหว้พระพุทธเจ้าจึงเกิดกุศล คืออะไร ก็คือว่าเกิดโอกาสที่จะได้รับปัญญา แต่บางครั้งเราได้รับปัญญาแล้ว แต่เราไม่อยากจะทำตามปัญญานั้น แสดงว่าเราสละสิทธิ์เอง ช่วยไม่ได้ ก็ในเมื่อคุณมีสิทธิ์เข้าไปทำประตู แต่คุณไม่ทำ คุณมีสิทธิ์ได้รับคูปอง แต่คุณไม่เอา ก็ช่วยไม่ได้ หรือแม้แต่คุณได้รับคูปองแล้ว แต่คุณไม่ใช้ก็ช่วยไม่ได้ คุณรับสิทธิ์เองได้ คุณก็สละสิทธิ์เองได้ การทำบุญเราได้รับผลไปแล้ว เรารับเป็นคูปอง รับมาเป็นสิทธิ์แล้ว คุณไม่ได้ใช้สิทธิ์ ก็เป็นการฟาวอยู่นั่นเอง เพราะว่าผลนี้จึงจะไปต่อผล ผลนี้จะไปเป็นเหตุของอีกตัวหนึ่ง เป็นเหตุของตัวนี้กันแล้ว ก็จะไปก่อเกิดผลอีก ดีกว่านั้นอีก เพราะว่าเราทิ้งผลตรงนี้ก็เหมือนกับเราทิ้งเหตุไปเลย สมมุติว่าตรงนี้เกิดผลแล้ว จึงเป็นเหตุของตัวนี้ จึงจะมาเกิดผลที่ดีกว่านี้ ถ้าเรามาสร้างกุศลแล้ว แต่เราไม่เข้าใจปัญญาขององค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไหว้นั้น กุศลก็คือมีโอกาสที่จะได้รับสิทธิ์ให้เกิดปัญญา ถ้าเราไปปัดกวาดวัดทุกวัน เดี๋ยวก็จะเจอพระองค์หนึ่งหรือรูปหนึ่งที่จะมาสอนเราได้ เพราะเรามีโอกาส ส่วนพระท่านให้โอกาสยังไงก็ต้องมีผู้มาให้ปัญญา อาจจะเจอผู้รู้ก็ได้ เรานำภัตตาหารไปถวายพระภิกษุสงฆ์ เราก็ได้บุญแล้ว คือได้ความสบายใจ แล้วตัวบุญนี้ก็จะกลับเก็บไว้เป็นเสบียงบุญให้กับเรา ในเมื่อเราถวายภัตตาหารนี้แล้ว เราก็ได้กุศลด้วย แต่สมมุติว่าเราค้าขายเจ๊ง พระท่านก็ไม่ได้ให้ปัญญาแก่ผมเลย ก็เพราะว่าเราไม่ได้ถามพระ พระท่านก็เลยไม่ได้อธิบายให้เรา เราเอาสายยางน้ำเนี่ยไปถวายวัด แล้วจะให้รวย เป็นไปไม่ได้ ถ้าเราเอาสายยางนี้ไปขาย นี่แหละรวยแน่นอน ถ้าเราซื้อผลไม้ไปถวายพระพุทธรูป ท่านก็ไม่ได้พูดปัญญาให้แก่เรา แต่เราเมื่อถวายพระพุทธรูปแล้ว เราต้องไปผ่านพระสงฆ์ให้ท่านอธิบายธรรมะให้ปัญญาแก่เรา ถ้าเราถวายพุทธเจ้าแล้ว เราจะคิดถึงพระธรรมไหม ถ้าคิดถึงพระธรรม ในพระธรรมก็จะมีหมวดธรรมะเกี่ยวกับการค้าขาย เราก็จะเกิดกุศลแล้ว เป็นปัญญาไปทำค้าขายได้แล้ว ถึงแม้ไม่มีพระสงฆ์มาอธิบายให้เราทำมาค้าขายดี แต่ก็สิ่งที่เป็นพระธรรมก็จะอยู่ในนั้น พระคุณของพระพุทธเจ้าเป็นยังไง คุณของพระพุทธเจ้าก็คือว่าท่านสอนให้เรารู้จักทุกข์และพ้นทุกข์ ให้ลดทุกข์ลงมา ก็คือว่า 1 ให้เรียนรู้ แล้วก็สอน 2 ท่านยอมเสียสละ เป็นตัวอย่าง เป็นแบบอย่างทำให้เราดู 3 แสดงกรรมเพื่อเจริญธรรม ถ้าเราไม่ทำก็จะถูกลงโทษอย่างไร ถ้าเราทำแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร พระพุทธเจ้าพิสูจน์ความจริงให้ดู สร้างเหตุให้ถูกต้อง ผลย่อมดีแน่นอน นี่คือหัวใจของพระศาสนา
ซาลีนา อารัน
สตีเฟน
สตีเฟน
โจฮัน
โจฮัน อะไร มิยา
อ๋อ
แมทธิว
เป็นผู้ชื่อเขา แต่เนาะ อันนี้ก็เป็นตัวแทนทำบุญตักบาตรให้เนาะ เหล่าซือ ก็ให้กับตระกูลอั้ง ตระกูลตุงทุกๆ คน บรรพบุรุษ พูด
这个我是代表马来西亚的弟子。
อ๋อ
今天我来代表我家人、兄弟、姐姐，还有朋友、亲朋戚友在马来西亚的。今天我们来做布施，来永续佛法。祝大家生意兴隆，万事如意，身体健康。
สาธุ
การที่พระพุทธเจ้ามีพระทัยที่บริสุทธิ์นั้นเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้ามีพระทัยที่บริสุทธิ์ก็คือว่าท่านมีความตั้งใจที่ถูกต้องที่อยากที่จะสอนให้เราได้เป็น
ใครมีน้ำ
เจตนาในการสั่งสอนให้เป็นก็คือว่าให้เราเนี่ยได้แก้ทุกข์ พระพุทธองค์ไม่ใช่ว่าสอนแล้วเพื่อหวังอามิสสิ่งของ หรือลาภสักการะอะไรต่างๆ ถ้าอย่างนั้นก็จะไม่บริสุทธิ์ ไม่บริสุทธิ์
อยู่หน้านี่ก็ได้
สอนเราแล้วหวังว่าเราจะเอาเงินมาให้ อย่างนี้แหละไม่บริสุทธิ์ ส่วนความว่าบริสุทธิ์นั้นก็คือ สอนให้เขารู้จักเรื่องของเขา แล้วแก้เรื่องของเขาได้ นี่แหละไม่หวังผลประโยชน์ต่อตนเอง แต่หวังในสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของเขาที่เขาจะได้รับ อย่าไปบอกว่าทำอะไรแล้วไม่มีความหวัง ถ้าทำอะไรแล้วไม่มีความหวัง ก็เป็นของเก๊ไป สมมุติว่าเราทำไปแล้วเราไม่ได้หวัง แต่เพราะเขากตัญญูเอง เขาแสดงความกตัญญูมาแล้วเรารับความกตัญญู เขาก็จะได้รับอานิสงส์แห่งความกตัญญู นี่แหละให้ต่อทันที ไม่ได้เก็บเอาไว้ แต่ถ้าเก็บไว้ก็จะไม่บริสุทธิ์ทันที การไหว้พระพุทธเจ้าอย่างถูกต้อง
สาธุ สาธุ
จะต้องทำอย่างไร มีอะไร การที่เราจะไหว้พระพุทธเจ้าอย่างถูกต้องนั้น ก็จะมีอยู่ 5 ข้อนะ หนึ่ง เราต้องรู้จักปัญญาของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้ามีปัญญาอะไรอย่างไร
สาธุ สาธุ
สอง สาธุ สำนึกบุญคุณของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าเคยช่วยเหลือเราอย่างนั้นอย่างนี้
จะเริ่มไปวัดที่วิเชษฐ์ วิเชษฐ์ไหว้ธรรมจักร ธรรมจักร อันนี้เป็นบทสวดครั้งแรก หลังจากที่ได้ตรัสรู้แล้ว ธรรมจักรนี้ก็จะเคลื่อนต่อไป นำพาจนจบเป็นศาสนา 2,500 กว่าปี
ตี้เฮาได้ยินว่ามรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปด นั่นแหละมาคือจากธรรมจักร แปดสี่
เราไปไหว้ก็เพราะว่าเราจะเจริญดี แล้วก็ทำตามพุทธเจ้า เดินตามพุทธเจ้า เราก็จะได้มีความสันติ มีความสุขได้ เข้าใจเนาะ ฉะนั้นวันนี้สำคัญมาก วันนี้สำคัญมากกว่าทุกๆ วัน
เอาไปบริจาค
อันนี้เราทำจริงได้บุญ
อ๋อ ไปตี้วัดเขาถามว่าเอาหยังไปวะ เอา
อะไรนะ
ไปธรรมจักร
ธรรมจักรไม่มี
มีละ เพราะว่าสังฆปงอย่างเตรียมไปเรียบร้อยละ
หัวใจ แล้วก็ผลไม้อะไรเราเตรียมไปแล้วไปไหว้ ไหว้แล้วจะไปปล่อยปลา ไปปล่อยปลาอะไร สำคัญอยู่ที่ใจ ต้องเตรียมใจไป
อ๋อ พระน่าจะครบ
ไม่ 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 เดี๋ยวครูคุยเสร็จนี่เรียบร้อยแล้ว อ๋อ อันนี้จะให้เด็กกำพร้าแล้ว
อ๋อ ครับ
เพราะว่าที่เณรที่วัดวิเชษฐ์ต้องไหม ถ้าต้องก็จะเอาไปให้เขาไปแจกกัน ให้เขาไปตานกัน คือไม่ต้องถือบาตร
เดี๋ยวขอได้
ได้ไหม ถ้าได้ก็เอาละ เรียบร้อยแล้ว
โอมศรีชัยยะสาติสันติโอม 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 โอมมะอโหสาติสันติโอม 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 สาธุ
เราลูกหลาน
นั่นน่ะ
ความสะดวก เอาไว้ ระลึกถึงหลวงพ่อสอนเณร
กงกง
ตรงนั้นสอนเณรเยอะแยะไปหมดเลย สอน
แล้วก็มีแค่นี้เองนะ ปฏิปทา ในเมื่อเราเห็นว่ามันขาดโอกาสที่จะลาสิกขาละ แม่ก็เสียละ พ่อก็เสียละ ไม่มีภาระแล้ว น้องๆ เขาก็มีครอบครัวหมดแล้ว
ใช่
แล้วเราจะออกไปแล้วทำไม ก็ตัวคนเดียวโดดเดี่ยวต้องไปเริ่มศูนย์ใหม่
ใช่ ก็เลย
ก็ตั้งใจไปทางนี้ ไหนๆ แล้วก็มาทางการศึกษาแล้ว
นี่
รับการศึกษาตลอด
ใช่ นี่ก็ได้รับการศึกษามาเป็นผู้เป็นคน
ผลิตผลของหลวงพ่อ
นะ ถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะเกเรอยู่บนเขาเนี่ย สำนึก นี่เป็นเหมือนเป็นลูกชายนะ เนาะ เป็นลูกชายของหลวงพ่อนะ หลวงพ่อรับเขาไหม รับเป็นลูกชายไหม รับตั้งนานแล้ว แล้วเองก็รับหลวงพ่อไหม
ครับ รับหลวงพ่อ
หลวงพ่อไปขอหลวงพ่อกอดหน่อย เขาถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูป
เอ้ย วันนี้หลวงพ่อ ลูกๆ อันนี้ก็เปรียบเหมือนเป็นหลานๆ เนาะ แล้วหลานๆ ก็มาเคารพหลวงพ่อกัน มาเคารพหลวงพ่อกัน อย่างน้อยก็ให้กำลังใจ
ในเทศกาล
เทศกาล
วิสาขบูชา
ใช่ นั่ง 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 นั่งรับพร เอาถ่ายรูปหน่อย
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง
ถ่ายใกล้ๆ อัดเสียงได้
อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาที่ผ่านมา แต่ละคนแต่ละแห่งชาวพุทธเราก็ประพฤติปฏิบัติมากมาย ตามบทบาท ตามหน้าที่ ตามโอกาส การจะปฏิบัติอะไรก็ตาม ในทางพระพุทธศาสนาของเราเหลือแต่ธรรมะเพียงข้อเดียว ให้เราปฏิบัติเฉพาะธรรมะเพียงข้อเดียว ถ้าธรรมะสรุปรวมทั้งหมดในโลกนี้แล้วก็เหลือสองอย่าง ดีหนึ่ง ชั่วหนึ่ง ดีเรารู้ทำอะไรแล้วมันจึงจะมีความสุข ถ้าเรายังไม่รู้ว่าดีคืออะไร มันก็ต้องกลับไปเกิดใหม่ ก็จะได้รู้ว่าดีมันคืออะไร ชั่วมันคืออะไร ถ้ายังไม่รู้ ก็ให้ตายซะกลับไปเกิดใหม่ ให้มันมารู้ว่าดีกับชั่วสองอย่างเท่านั้นเอง ส่วนการประพฤติปฏิบัติเราต้องดูว่าบริบทรอบตัวเราเป็นอะไร เราจะปฏิบัติตัวอย่างกับคนที่เขามีเงินมีทองเศรษฐีเราทำไม่ได้ เราก็ทำความดีอย่างอื่นที่มันมีเยอะแยะ แต่เขาขาดความรู้ในเรื่องต่างๆ เหล่านี้ มักจะไปอ้อนวอนขอนั่นขอนี่ เราบอกในโลกนี้ขอไม่ได้ ถ้าไม่อัตตาหิอัตตโนนาโถ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสสอนไว้แล้ว เราไม่กินข้าวจะอิ่มไหมล่ะ เราบอก โอ้โห อาหารเยอะแยะเลย เยอะแยะมากมายเลย กูหิวชิบหายเลย แต่กูไม่ได้กิน ไม่เคยอิ่มสักที เช่นเดียวกับการทำคุณงามความดี เราไม่ลงมือปฏิบัติ ให้มันลอยมา ความดีมันจะมาลอยมาที่ไหน เราไม่ได้กินอาหารต่างๆ เข้ามาในท้องเลย อิ่มเลย ขอ
ไม่ได้
ให้เขาโปรดให้เราได้อิ่มด้วยเถิด แต่เราไม่ลงมือกิน ทีนี้มันก็จะสะท้อนย้อนไปถึงเรื่องของการทำยังไงมันถึงจะได้กิน กินผัก กินไม้ กินหมู กินเป็ด กินไก่ กินห่าน อะไรก็สุดแท้แต่ที่เราจะกระทำขึ้นมา สิ่งต่างๆ เหล่านี้ ไม่ใช่ถือว่าทำอะไรก็เป็นบาปหมด ก็คุณเกิดมาทำไม คุณก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งอยู่แล้ว คุณเกิดมาทำไม คุณก็ต้องบริหารสัตว์ เวไนยสัตว์นี่แหละ เราต้องบริหารตัวเวไนยสัตว์เนี่ยให้มันถูกต้อง ให้มันสมบูรณ์ ไม่ไปฟังใครมาตำหนิติฉินกัน เราทำความดีของเรา สุขของเรา ก็เหมือนกับเรากินข้าวของเรา แล้วกินข้าวกับน้ำพริกเราก็อิ่ม เราจะกินกับหมูเห็ดเป็ดไก่เราก็อิ่ม จะไปกินเหมือนกับคนอื่นที่เขาหูฉลามจานถ้วยละ 600 700 เรากินน้ำพริก 4 บาท 3 บาท 5 บาท อิ่มเหมือนกัน ร่างกายก็อยู่ได้ มีพลังงานเหมือนกัน ทำไมไม่คิดอย่างนี้ ถ้าคิดอย่างนี้แล้ว ความอิจฉามีไหน คุณเกิดมาคุณก็แก่ไป แก่ไป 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 ตายเหมือนกันหมด ไม่มีใครเหลือหรอ ค้างอยู่ในโลกนี้เป็นพันปี หมื่นหมื่นปีไม่มี ตายเหมือนกันหมด ทำไมไม่คิดพวกนี้ล่ะ ถ้าคุณยังปล่อยเวลาผ่านไป มันก็ตายไปทุกวัน ทุกวัน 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 ตายจากเด็กเป็นผู้ใหญ่ ตายจากผู้ใหญ่เป็นผู้แก่ ตายจากผู้แก่ก็เป็นผู้เฒ่า ตายจากผู้เฒ่าก็คือตายอ๋อง เรียบร้อย มันเป็นอย่างนั้นน่ะ นี่คือความจริง พระพุทธองค์บอกให้ทรงเห็นความจริง อย่าไปเห็นความปลอม ปลอมมันมีมากมาย บางอย่างนี่คนชอบปลอมเนี่ย เพราะเขาไม่เคยสัมผัสความเป็นจริง ใครพูดดี พูดอะไรปลอบอกปลอบใจดี อย่างนั้นอย่างนี้ก็ โอ้โห ดีขึ้นมา ไม่มีนะ ของหลวงพ่อไม่มี ปลอบคนไม่เป็น ไอ้ห่า มึงทำไมทำอย่างนี้วะ โง่ชิบหายเลยมึงเนี่ย นี่แหละความดี
ตรงๆ เลย
เออ บอกให้ตรงๆ บอก เออ ดีแล้วนะ ลูกทำอย่างนั้นนะเนี่ยนะ ไปตายหมดไอ้พวกนี้ ไม่ดีสักคน อย่าไปทำหลอกๆ มัน เราตั้งใจจะพูดอะไรให้มันดีๆ แล้วก็พูดดีๆ ก็บอกเขาไม่อยากฟัง หลวงพ่อไปหาหลวงพ่อมาได้ก็ถูกด่าทุกที ก็บอก เออ คำสอนนี่คำด่า พุทธเจ้าก็ด่าเช้าด่าเย็น ด่ากลางวัน ด่ากลางคืน ด่าเทวดา กลางคืนดึกๆ แล้วเทวดาเข้ามาหา ไม่ใช่ลอยจากฟ้าลงมาเป็นตัวเป็นตน มีที่ไหน วิมานเทวดามีไหน ใครขึ้นไปเจอบ้าง ขี่เครื่องบินไปๆ มาๆ ไม่เห็นไปแวะที่ปราสาทราชวังของเทวดาเลย เทวดาก็คือผู้มีอยู่มีกิน มีบุญ มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่ กษัตริย์เอย อำมาตย์เสนาอำมาตย์กลางวันเขาทำงานกันเต็มที่ ไม่มีเวลา กลางคืนจึงจะเสด็จมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ก็ว่างแล้ว แล้วก็เสนาอำมาตย์มีปัญหาอะไรที่ปฏิบัติตลอดทั้งกลางวันมา มีปัญหาก็มาทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบ มีแนวทางแก้ไขอย่างไร นี่ต่างหากแล้ว ถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้ว พระพุทธศาสนาของเราไม่เดือดร้อน ไม่วุ่นวาย ไม่เป็นที่อิจฉาริษยา และก็ไม่เป็นที่ตำหนิติฉินนินทาใครๆ ดังนั้นเนี่ยที่ท่านทั้งหลายนำผลหมากรากไม้ก็ถือว่าเป็นสุดๆ ของชีวิตของคนเรา ว่ามีกิน มีเสื้อผ้า มีอาหาร มีเสื้อผ้า มีที่อยู่อาศัย มียารักษาโรค โอเค ปัจจัยสี่ สมบูรณ์พูนสุข ท่านก็ได้รับความสุข สมบูรณ์พูนสุขตามไปด้วย มีอะไรก็คิดให้มันถูกต้องเท่านั้นเอง บอกผู้อื่นก็บอกให้มันถูกต้องอย่างจริงจัง ไม่ได้บอกเท็จ ถ้าบอกเท็จเนี่ยคุณก็ลุ่มหลงไป อันไม่อย่างนั้นเราไม่มีศีลข้อที่ว่าพูดเท็จ พูดหลอกลวง พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ เราไม่มีศีลห้าในข้อนี้ ศีลห้าข้อนั้นคือพระธรรมสำหรับประจำชีวิตของคฤหัสถ์เรา ปฏิบัติได้หนึ่งข้อก็เป็นผลประโยชน์หนึ่งข้อ สองข้อก็เป็นผลประโยชน์สองข้อ ได้ห้าข้อก็ถือเป็นผลประโยชน์ห้าข้อ ปีที่แล้วชมรมพ่อศีลแม่ศีล เราประชุมกันเรียบร้อย ขอให้บอกให้ลูกหลานลงชื่องดเหล้าเข้าพรรษา 3 เดือน มาสัก 100 คนเนอะ อำเภอแม่สายเนอะ ไม่มีสักคน ไม่มีใครลดสักคน ลดไม่ได้อะ 3 เดือนลดไม่ได้ ถามว่า ถ้าเป็นชมรมพ่อศีลแม่ศีลแค่บอกให้ลดเหล้า ไม่ดื่มไม่กิน 90 วัน ไม่ได้ แล้วทำอะไรได้ในโลกนี้ ไม่ได้ แล้วก็อธิบายให้ฟังแล้วว่าไม่มีใครบอก คุณไม่มีลูกไม่มีหลานไม่เป็นไร แต่คนเฒ่าคนแก่ที่เขามีลูกมีหลานมีครอบครัวอยู่ บอกไอ้จายมานี่เหรอ ปีนี้นี่หลวงป้อเปิ้นขอ ชมรมเปิ้นขอหื้องดเหล้า 90 พรรษา ไอ้สมัครสัก 90 วันแล้ว 1 พรรษาลงจื้อลงอย่างไป หลวงพ่อ อันอุ้ยจะได้ส่งไปหื้อเปิ้น แล้วเปิ้นก็จะได้อบรม แล้วได้ใบชีมาแล้ว แล้วก็เรียกมาอบรม บอกความสำคัญว่ามันคืออะไร กินเหล้ามันอิ่มไหม กินข้าวมันอิ่มไหม ทำอะไรมันถึงจะดีกว่ากัน ให้คุณเลือกต่างๆ แค่นี้เข้าใจ
ให้ปัญญา
เออ ให้ปัญญา ให้ความหมาย เขาก็ไปปฏิบัติเอง พอทำได้ 90 วันทำได้แล้ว อย่างอื่นทำไมถึงทำไม่ได้
ก็ง่ายขึ้น
อย่างงดบุหรี่เนี่ย ท่านดูดบุหรี่อยู่ ดูดบุหรี่ ก็คุณไม่เอาอ้าปากมันก็ตกแล้ว เหมือนกับพยอมว่า การเลิกละบุหรี่มันไม่ใช่ยากนะ แค่คุณอ้าปากบุหรี่มันก็ตกแล้ว ไม่จำเป็นอะไรเลย <laughs> ไม่กินแล้ว ไม่ดูดแล้ว มันก็ตกไปแล้ว แค่นี้เอง มันอยู่ที่จิตใจของเรา ก็เหมือนกับโกตี๋ขับรถเนี่ย บอกเนี่ยมันเหม็น โกตี๋ เอาอู้กั๋นตรงๆ เนาะ หลวงพ่ออู้ตรงๆ คุณก็สูบบุหรี่ไป คุณก็ม่วนไป แต่มันบ่อิ่ม ถ้าคุณสูบบุหรี่แล้วบ่ต้องกิ๋นข้าว ได้ก่อ คุณสูบบุหรี่สามมวน บ่กิ๋นข้าววันนึ่งได้ก่อ นี่นะ บ่ได้ นั่นก็ แล้วคุณ <coughs> ก็ในรถหลวงพ่อก็เหม็นชิบหายอะ นั่งรถด้วยกั๋นติดแอร์เหม็นบุหรี่อะ หลวงพ่อเลิกนี่แค่ก๋ำออกมาปุ๊บก็บิด บิด บิดซองตี้มันเหลือขว้าง เมื่อใดบุหรี่สามเม็ดขึ้นจาก 4 บาทเป๋น 5 บาทนะฮะ เลิกสูบอะ
เลิกสูบแล้วไป
เออ ได้สัก 4-5 วันมันขึ้นจริงๆ เปิ้นๆ ก็มา ท่าน ตุ๊ปี้ บ่าเดี่ยว 5 บาทแล้ว ตี้เหลือเนี่ย บิด บิด ผมขอ ผมขอ เออ บิดขว้าง นี่ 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 ชิงพรเนี่ย หาจะดูดแหมก่อเนี่ย แต่ก่อนนี่ ขี้โยวันละสามม้วน ป้าแจนั่นแหละ เปิ้นก็ส่งบุหรี่ขี้โยมาหื้อ เฮาก็สูบบุหรี่ขี้โยมาตั้งแต่อายุ 11 12 ปี๋ ต๋อนไปเลี้ยงควายอย่างเดียว แม่ก็ม้วนหื้อ กั๋นหิ้นกั๋นยุงก็ดูดมาตั้งนาน ไอคงคงคง เดี๋ยวนี้มันเอาละ ยั้งละ ตั้งแต่ยั้งมานี่ ตอนแรกก็ <sighs> มาม่วน พอผ่าน 7 วันไป ลืมไปเลย ขับรถลืมไป นี่แหละสุขภาพดี ถ้าคุณยังสูบอยู่นะ <coughs> หมอบอกว่าถุงลมโป่งพอง คุณก็ขับรถบ่ได้ เป๋นเจื้อโรคติดกั๋น ไอ้เอ๋ย ยั้งเอาไปเนี่ย ถามว่าคุณเป๋นข้าราชการกา หลวงพ่อจะต้องหื้อบำนาญคุณกา สลึงก็มีหื้อ ยังไปทำงานน่ะ ไหนอะ มีไหนอะ ใผจะมาเลี้ยงนี่น่ะ ยังมาย่าตั๋วเองอะ ต้องดูแลสุขภาพตั๋วเองถึงจะอยู่ได้ มันจะ